ยะลาย่งฮวดสวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการติดตั้งวงกบแบบแท่งของ YES Moulding กันเลยครับ ลูกค้าสนใจสามารถสั่งออนไลน์ได้ ทางร้านเรามีบริการสั่งออนไลน์ ส่งทั่วไทย นอกจากนี้ลูกค้าสามารถติดตามตามที่อยู่ตามนี้เลยครับ